สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ทิศทางตลาดหุ้นยังไม่ฟื้นนะครับแม้ว่าช่วงแรกๆจะมีการพยายามจะฟื้นนะฮะแต่ก็ไม่ฟื้นนะบวกไป
ครับ ครับ
3-4 จุดเองแล้วก็
อืม
ลงมาแล้วก็แต่ตอนลงก็ลงนิดหน่อยนะครับนะ
ครับ
ไม่ค่อยมีนัยยะอะไรแต่อย่างน้อยก็เป็นสัญญาณไม่ดีแหละเพราะว่ามันเป็นการลงต่อเนื่องนะครับหลังจากเมื่อวานลงมาแล้ว14 กว่าจุดเช้านี้ลงไปอีก3จุดกว่าๆก็
ครับ
confirm แล้วว่าอยู่ช่วงปรับฐานแล้วตอนนี้เองก็ลงมาจ่อใกล้ๆแถว1520แล้วครับเช้านี้ปิดที่
ครับ
1524.15 ลบไป 3.42 volume 18,357 ล้านบาทนะครับวันนี้ถ้าดูบนหน้าจอเห็นเลยว่าส่วนใหญ่นะ
ครับ
เห็นมีกระเตื้องมาหน่อยหนึ่งคือห่างเสงนะห่างเสงตอนนี้บวกอยู่37
ครับ
จุดแต่ช่วงเช้านี่ลงยกแผง
ครับแดงหมดเลยครับ
นะครับนะแดงหมดเลยครับนะแล้วก็รอเฟดประชุมจริงๆแล้วผลเฟดเขามองข้ามช็อตไปแล้วนะครับนะเพราะเขาคาดกันว่าหน้าตึงไปที่เดิมแต่เขามองข้ามไปเดือนหน้ารอบหน้าเดือนไม่เดือนหน้ารอบหน้าคอยอนะครับนะเจ้าจะส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยต่อหรือไม่อะไรต่างๆว่าไปนะครับนะแล้วก็หังเซ็งช่วงนี้เองก็ต้องตามดูจีนก็ยังเหมือนเดิมนะจีนยังไม่มีแพ็กเกจใหญ่ออกมามีแค่ซึ่งว่าเขาเน้นไปทางเรื่องของภาคอสังหานะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการลดดอกเบี้ยนะครับนะหรือว่ากฎเกณฑ์ผ่อนคลายอะไรต่างมากขึ้นในภาคอสังหาสิมส่วนใหญ่นะครับนะแต่อย่างน้อยในช่วง2วันหลังมานี้ตัวเลขเศรษฐกิจของเขาออกมาก็ถือว่าดูดีขึ้นนะเป็นสร้างการขยายตัวนะครับนะคือเหนือคาดหมายบางทีเขามองว่ามันน่าจะหดตัวต่อแต่ไม่ใช่นะครับนะอันนี้
ครับ ครับ อืม ครับ ใช่ครับ ครับ กระเตื้องขึ้นมาครับ
ก็ต้องมาดูนะครับชั่งน้ำหนักกันดูนะครับนะนั้นช่วงนี้ก็ดูกันไปส่วนญี่ปุ่นวันนี้ลงแรงกว่าเพื่อนฮะเมื่อเช้าลงไปถึงร่วม400จุดนะฮะล่าสุดลงอยู่200กว่าจุดหนึ่ง
ครับ ดีขึ้นมาหน่อย
ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ครับตอนแรกลบไปเปอร์เซ็นต์กว่า
ส่วนหนึ่งนี่ผมว่าเขามาจากเรื่องของการขายทำกำไรนะครับเพราะเขาดีขึ้นมาเร็วนะครับนะส่วนบ้านเราเมื่อเช้านี้ค่าเงินบาทไปโอ้ดีไปแล้วฮะไหลฮะ
ครับ แรงมากนะครับ
เมื่อตอนนี้ก่อนที่ผมเขียน paper มาอยู่ประมาณ
อืม
35.8 เศษ
นี่เกือบ36แล้วครับ
นี่มา 90.92 โอ้โห
ครับ
นะฮะไหลแน่นอนนะฮะพอไหลปุ๊บเนี่ยไม่ต้องคิดมากแล้วคุณไปดูนี่ฮะ ไหลเหมือนกันนะฮะนี่ไหลขึ้นนะไม่ใช่ไหลลงนะฮะ
ครับ
bond yield นะฮะไทยนะฮะ
โอ้บอลยูบ้านเราครับ
นะแสดงว่าอะไรฮะถ้าเป็นคนขาย bond yield ขึ้นนะครับใน
ครับ
concept ของมันนะฮะแสดงว่าอะไรฮะช่วงนี้เงินออกนะครับนะ
เงินไหลออกครับ
อันนี้ก็เหนื่อยแล้วฮะถ้าเงินออกปุ๊บคนแน่นอนคนก็มองแล้วถ้าเงินออกก็ไม่รู้อะเพราะจริงๆต้องบอกงี้ เงินตลาดบอลกับเงินในตลาดหุ้นส่วนใหญ่เป็นเงินคนละส่วนนะครับบอลใหญ่กว่านะครับนะแต่แน่นอนพอเงินมันไหลออกปุ๊บเนี่ยคนก็ต้องมองต่อเอ๊ะ บอลยังออกเลยแล้วหุ้นจะไม่อยู่เหรอจะอยู่เหรอฮะเขาก็มีโอกาสการขายเหมือนกันนะครับนะและเช้านี้เองหุ้นตัวใหญ่เองก็ไม่มาด้วยซึมๆนะซึมๆนะนั้นแสดงว่านักลงทุนก็ยังคงตลาดก็ยังคงมองกังวลเรื่องของ
ครับ ครับ
flow เงินออกอยู่เหมือนเดิมนะครับนะ
ครับ
ทำให้เช้านี้สุดท้ายก็ไม่ไปแล้วก็เวี่ยงลงมาในที่สุดนะครับนะอย่างที่บอกครับ1524ตอนนี้มาจ่อแล้วเดี๋ยวต้องดูฮะตอนนี้เขาเริ่มมีการพูดกันนะ 1,500 จุดเอาอยู่เปล่า
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งทรงที่กำลังเกิดขึ้นนะครับนะครับ Tfex เกิดอะไรขึ้นฮะ
ครับในส่วน Tfex นะครับก็ SET เนี่ยปิดครึ่งเช้า volume เบาบางเหมือนกันนะครับถ้าคิดคำนวณจากหุ้น50ตัวแรกเนี่ย volume แค่หมื่นกว่าล้านบาทเศษๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยเดลต้าถ่วงตัวของดัชนีเลยไปจุดกว่าๆทำให้ตัวของ SET เนี่ยยัง ถอยลงมานะครับต่อเนื่องเป็นวันที่3แล้วก็ ดูเหมือนใกล้แนวรับสำคัญที่930จุดนะครับถ้าดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่า ดัชนีเนี่ยก็เสี่ยงเหมือนกันนะที่จะฟอร์มตัวในรูปแบบ double top ในรอบนี้ซึ่ง neckline ก็อยู่ตรง930เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูว่า ยันอยู่หรือเปล่าวันนี้นะครับถ้ายันอยู่ยัง sideway อยู่ในกรอบสัก10จุดนะ930ถึง940แต่ถ้าหลุดลงมานะ อาจจะถอยแรงได้เหมือนกันนะครับแนวรับไปก็ ไปเจอ920แล้วก็910ตรงเส้น200วันเลย นะครับก็ยังไงรอดูก่อนตรง930กลยุทธ์นะครับ สำหรับ S50 CU 23เนี่ย ลงมา ปิดลบใกล้เคียงกับ SET นะครับตอนนี้ basis เนี่ยมันก็ติดลบไม่ได้เยอะนะครับอยู่ประมาณ1จุดกว่าๆเพราะว่า ตัว CU ก็ใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับกลยุทธ์เรายังเป็นถือ short อยู่นะครับเมื่อเช้า ให้เปิดไว้เนี่ยก็ต้นทุนประมาณ937จุดนะครับจริงๆก็แนะนำ short มาตั้งแต่เมื่อวานแหละแต่ว่าสำหรับ คนที่ยังไม่มีของแล้ว short ซ้ำไปเมื่อเช้าวันนี้ก็ยังไงถือ short ต่อนะเดี๋ยวรอลุ้นทำกำไร ดูตรง930เป็นโซนแรกนะครับถ้าหลุดก็ let profit run อีกส่วนหนึ่งไปทำกำไรด้านล่างนะครับเพราะก็จะมีตรงโซน925 920เป็น โซนที่มีโอกาสลงในช่วงถัดไปนะครับ เราขออาจารย์ดูภาพ เซตให้ด้วยครับว่า ตรง
ครับ
1,524 แถวเนี้ยที่อาจารย์บอกเนี่ย
ก็ไม่น่าจะอยู่แล้ว
ไปไหวไหม
นะครับก็ตอนนี้ยิงเรามองแถว1520หลักๆนะครับนะคงไม่อยู่แล้วฮะเพียงว่าจะลงช้าลงเร็วนั่นเองนะครับนะโอกาสลงมาก็ประมาณที่
ครับ ครับ
1,500 นะครับนะแต่บาทนี้อาจจะเป็นสัตว์ไซด์เวย์นะเพราะว่าโดยรูปแบบหนึ่งนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ SET มันอยู่ตรงเส้น BB bottom แล้วนะครับเส้นแถวสีฟ้าเนี่ยฮะนะซึ่งตาม
ครับ
concept แล้วโดยปกติมันจะเด้งตัวนะครับนะหรือถ้ามันหลุดลงไปปุ๊บเนี่ยคนจะมองซื้อเล่น rebound นะครับนะนั้นมันเลยมีโอกาสที่จะยืนแถวนี้ก่อนนั้นบาทนี้ก็อาจจะเป็น sideway ซึมๆทรงไปก่อนนะครับเขาประคองตัวไปก่อนแล้วก็รอจังหวะใหม่นะครับนะแต่ต้องบอกว่าในแนวโน้มถ้ามองในภาพรวมถือว่าเป็นความเสี่ยงของการปรับตัวลงอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ตลาดช่วงนี้ถือว่ามีภาพของการปรับฐานเข้ามากดดันอยู่พอสมควรสำหรับตัวเซ็ตนะครับนะครับส่วนผมก็เรียกว่าเป็นไงดี wait and see นะฮะ
ครับ
เมื่อภาพไม่ชัดเจนก็ wait and see ไปพักผ่อนไปนะฮะ
อืม
คือตลาดแบบนี้ไม่ต้องผลีผลามนะเพราะว่าคือเข้ามาเล่นแล้วมันก็ไม่ได้ครับว่าเอ๊ะหุ้นจะ rebound นะเราไม่เห็นสัญญาณแบบนั้นนะครับนะโอกาสลงต่อมีไหมมีนะครับนะแล้วก็สังเกตว่าช่วงนี้ไม่ว่าหุ้นใหญ่หุ้นเล็กไม่มานะเงียบสงบนิ่งเลยนะครับนะถ้าเป็นอย่างนี้เราก็พักไว้ก่อนก็ไม่เห็นซีเรียสครับคือถ้ามันไม่ชัดเราก็อยู่เฉยๆนะครับรอดูให้ชัดแล้วค่อยกลับเข้ามาก็ไม่เสียหายอะไรนะครับนะแต่ช่วงนี้
ครับ ครับ จริงครับ
wait and see ก่อนรอดูนิดนึงว่าอยู่ตรงไหนแน่นะครับนะ
ครับ
ส่วนตัวคุณมองตัวอีชินะฮะก็ อันนี้มองซื้อที่แนวรับนะเอาโทษทีรูปนี้ดีกว่า อันนี้ถือว่ามองซื้อที่รับเพราะว่าลงมาแถวนี้ฮะช่วงแรกนี้นะเนี่ยแถว 15.7 นะฮะซึ่งเขายันอยู่นะซื้อที่รับเอาสำหรับอีชิเนี่ยเพราะว่ายังลุ้น rebound ครับ 15.7 ไม่อยู่มองแถว15 บาทมี2ที่นะครับนะแต่ผมว่าแถวนี้ก็เริ่มน่าสนใจในการซื้ออยู่เพราะลงแล้ว
ครับ
volume หายนะครับนะและลุ้น rebound เอาอีกตัวคือตัวของ TLI ครับที่ไทยไลฟ์นะครับ ทีนี้ถือว่าแข็งฮะมองว่า13 บาทยืนได้เล่น rebound ต่อนะฮะเพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะลุ้น rebound แล้วฮะนะครับเพราะราคาช่วงนี้ถือว่าฟอร์มาใช้ได้เลยนะฮะ
แข็งโป๊กเลยครับ ครับ
แล้วคุณอย่าลืมอย่างนะคุณประกันพวกนี้โดยส่วนใหญ่เขาลงทุนพันธบัตร
ครับ
นะฮะช่วงนี้พันธบัตรขึ้นนะฮะก็น่าจะ enjoy ไปด้วยนะครับนะเดี๋ยวรอดูว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับนะก็แนวโน้มมองซื้อเก็งกำไรรับอยู่13
ครับ
บาทต้านอยู่ 13.5 แล้วก็ 14.3 สตัวของ TLI นะครับนะส่วน
ครับ
Tfex ตัวไหนดีครับบาทนี้
TFEX นะครับก็ดูตัวที่น่าจะมีจังหวะที่ trading ฝั่ง long ได้นะครับราคายังแข็งอยู่ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวของไทยคมนะไทยคมเนี่ยก็บวกเล็กน้อยเมื่อเช้าแล้วก็ยืนเหนือ15 บาทได้นะครับผมว่ามีลุ้นกลับไปทดสอบ15 บาท 50 ผ่านได้ก็กลับไป16 บาท ทรงก็ถือว่าเป็นขาขึ้น ชัดเจนนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนาเนี่ยขึ้นมา เป็น sideway up ตลอดทางนะครับยังไงฝากจุด cut ไว้เนี่ยถ้าหลุดต่ำกว่า14 บาท 50 ก็อย่าลืมถอยด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของนับ OR นะครับราคาเนี่ยหลุด20 บาทยืนไม่ได้นะเราก็ดูเหมือนจะทำจุดที่เตี้ยลงมาผมว่ามีโอกาสถอยกลับลงมาตั้งหลักก่อนตรงราคาจองนี่แหละตรงแถว19 บาทนะครับถ้าหลุด19 บาทจะเป็นสัญญาณขายซ้ำต้องระวังเหมือนกันนะครับยังไงก็ช่วงนี้คนที่มี OR นะสามารถใช้ OR Future ในการ hedging port ได้ด้วยนะครับก็มีทางเลือกเหมือนกันสำหรับคนที่เทรดตัว Stock Future ครับแล้วก็มา ต่อในส่วนของเงินบาทนะเมื่อกี้อาจารย์เกริ่นไปแล้วนะครับเงินบาทเนี่ยเมื่อคืนผันผวนพอตอนช่วงประมาณตี 3กว่าๆเนี่ยผมมาดูกราฟย้อนหลังนะแข็งไปเกือบแต่ 35.3 นะแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาเนี่ยเกือบ36 ช่วง ตอนเที่ยงบ้านเราเนี่ยนะครับถือว่า ยัง อ่อนค่าต่อเนื่อง เดี๋ยวนี้คงได้เห็นนะเกือบ36เนี่ยยังไงก็ จับตาดูแนว ต้านสำคัญตรงนี้นะครับเพราะว่า break high ของปีนี้ขอโทษครับ break high ของช่วงประมาณกลางปีตรง 35.7 ไปแบบเด็ดขาดแล้วนะครับจับตาแนวต้าน 36 USD Future นะครับเรายังถือ long ต่อนะครับ แบ่งทยอยขายทำกำไรได้นะครับเพราะถือว่ามาถูกทางแล้ว แล้วก็ปิดท้ายในส่วนของทองคำ นะครับในช่วงสั้นก็ ถือว่าฟื้นตัวมาได้ดีนะครับตอนนี้เส้นค่าเฉลี่ยพยายามคอสกันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ เคลื่อนไหวเหนือ 1,930 ผมว่ายังมีโอกาสนะที่จะเด้งตัวไป 1,950 แนวรับก็อยู่ 1,920 นะครับก็จะเป็นจังหวะฟื้นตัวแหละแต่ว่าคิดว่าในช่วงวันอังคารวันพุธนะอาจจะไม่ได้แกว่งแรงมากนะครับเพราะว่าผลการประชุมเฟดเนี่ยจะทราบหลังจากที่ช่วงดึกคืนวันพุธเลยนะครับเดี๋ยวคงต้อง ตามดูว่าเป็นยังไงแต่อย่างน้อยวันนี้คิดว่าแกว่งไม่แรงนะครับ น่าจะแกว่งอยู่ในกรอบก็ GO U23 เนี่ยนะครับ ถือลองต่อนะครับเพราะให้ลองไปเมื่อวานนี้ก็ let profit run ไปก่อนนะครับ
ตัวนี้ก็ลุ้นกันไปนะช่วงนี้ทองมานะครับ
ยังมาได้อยู่ ยังพอไปได้ ใช่ครับแต่บาทอ่อนนะเดี๋ยวให้ดูราคาทองแท่งบาทอ่อนนี่ช่วยไปเยอะนะครับทองแท่งทะลุไปเลยนะครับ บาทนี้ช่วยไว้เนี่ยเกือบจะกลับไป 33,000 แล้วนะครับเคยทำไฮ ไว้สูงสุดเนี่ย 32,800 นะช่วงเดือนเมษาตอนช่วงก่อนสงกรานต์นะ เนี่ย อีกร้อยเดียวจะทำนิวไฮในบ้านเราแล้ว
อืม
ก็ยินดีกับนักทุนที่ มีทองคำแท่งทุกคน นะครับ ออมทองนี่ก็ถือว่า
ไง เพราะไงก็แล้วแต่ขายช่วงนี้ไม่ขาดทุน
ยังพึ่งได้อยู่ครับ
ขายไม่ขาดทุนแน่ถ้าคุณขายขาดทุนคุณถือลำบากนะ
จริงครับ
คุณทำอะไรมันยังขาดทุนนี่ลำบากเลย
ครับ
นะนั้นไม่น่าจะขาดทุนนะครับนะก็เรียกว่าดูจังหวะกันไปนะครับนะส่วนของข่าวสารครับวันนี้เองก็มีตัวของบางจากครับ BCP ครับนะเขามองกันว่ากำไรปีนี้จะเติบโตดีกว่าปีก่อนนะฮะเพราะว่าแม้ว่าครึ่งปีแรกเนี่ยทำได้เพียงแค่ 3,199 ล้านบาทนะครับนะเพราะว่าครึ่งปีหลังเนี่ยโน้มจะออกมาเป็นบวกโดยเฉพาะธุรกิจโรงกลั่นนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็ค่าการกลั่นที่สิงคโปร์บอกว่าออกมานี่อยู่มาแถว12 เหรียญก็กว่าเลยนะเมื่อเดือนสิงหาคมนะฮะแล้วก็ยังมีน้องปรับขึ้นตัวขึ้นต่อนะครับนะในเดือนกันยานะครับบริษัทเองก็มีกำไรจากเรื่องของสต็อกน้ำมันด้วยที่เขามีเหมือนอะไรซื้อมาก่อนหน้านะครับนะช่วงนี้ก็มีกำไรหลายพันล้านอยู่นะครับนะแล้วก็ดูอย่างนี้ก็แนวโน้มก็เลยน่าดูเติบโต ซึ่งปีนี้น่าจะเป็นอะไรที่ดูก้าวหน้าของเขาเรื่องของกำไรนะครับนะแล้วรวมถึงเจ้าโรงไฟฟ้าที่เขาไป
ครับ
เทคเอโซมาเนี่ยเขาก็มีเรื่องรับรู้ได้ช่วงเดือนกันยานะครับนะแล้วก็ส่วนของโรงไฟฟ้าเนี่ยที่ทำของผ่านจาก
ครับ
BCPG เนี่ยที่ลงทุนใน สหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
เขาบอกก็จะเริ่มเข้ามาเหมือนกันนะครับเรื่องของ COD แล้วก็เริ่มเข้ามานะครับนะการในตัวของกำไรต่างๆก็น่าจะเติบโตดีขึ้นสตูบางจากนะครับนะซึ่งวันนี้ราคาก็มาเจาะใกล้ๆไฮเดิมนะครับนะส่วนอีกข่าวหนึ่งก็คือตัวของด้านของผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายแล้วก็ยุทธศาสตร์การค้าครับของกระทรวงพาณิชย์นะเขามีการรายงานน่าสนใจนะเพราะว่าการส่งสินค้าปศุสัตว์ของไทยครับช่วง7 เดือนแรกครับมกราถึงกันกรกฎาคมนะมีมูลค่าทั้งหมด 2,654.57 ล้านเหรียญ US นะครับนะขยายตัวมา 5.62% ครับนะ โดยเนื้อไก่แช่แข็งและแปรรูปนะ
ครับ
บอกส่งออกไปดีมากนะคิดเป็นสัดส่วนถึง 87% ของที่ยอดส่งซื้อมาจากไก่เยอะเลยนะครับนะแล้วแต่บ้านเราราคาไก่ไม่ค่อยขึ้น
อืม ครับ ครับ
หุ้นไก่ไม่ค่อยขึ้นนะครับนะแต่จริงๆแล้วส่งออกดีมากนะครับนะก็ขยายตัวนะครับแล้วก็ตลาดหลักก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเราบ้านเราส่งออกไก่เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนนะ 12.06% ของตลาดโลกเลยนะ
อืม
10% นะฟิลก็คือ 10% หรือว่าเราก็รายใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับนะแล้วก็ส่งไปญี่ปุ่นเยอะมากนะครับนะก็ดูไปฮะหวังว่าทุกอย่างมันจะเตื้องแล้วส่งผลต่อหุ้นในกลุ่มของหุ้นนี้ด้วยนะครับเพราะสังเกตว่าช่วงหลังราคาหุ้นกลุ่มนี้ไม่ค่อยมา
ถือว่ารายใหญ่เลยนะครับ ครับ
เนี่ยไม่มานะฮะ
ขึ้นแล้วก็ถอยลงมานะครับ
ไม่มาหมดเลยฮะ นี่ TPT นี่ส่งออกส่วนใหญ่นะไม่มาดูซึมๆนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าข่าวสารนี้เชิงบวกนี้จะหนุนหุ้นกลุ่มนี้กลับมาหรือไม่นะครับนะก็รอดูกันไปครับนะ
ครับ
ส่วนอะไรฮะส่วนทางด้านของ K-Bank นะครับ
ครับ
ก็วันนี้ 127.5 ลบไปบาท50นะครับนะเรียกว่า K-Bank นี่ตั้งแต่หลุด130 มานี่ซึมมันทุกวันอยู่นะครับนะส่วนสผครับ
ถอยลงมาครับ
168.5 ครับวันนี้บวกไป50 ตังค์ก็ตามกระแสราคาน้ำมันนะครับนะแล้วก็
ครับ
CPO ครับ 63.5 เสมอตัวครับแล้วก็ตัวของ AOT ครับ 70.5 นี้ลบไป25 ตังค์ครับแล้วก็ตัวของกรุงไทยแบงค์ 18.7 ลบไป10 สตางค์ถือว่าซึมๆนะซึมๆนะครับนะแล้วก็ตัวที่ผลกระแสก็คือตัว
ครับ ครับ
Advance บวก1บาทนะฮะช่วยหน่อย
ช่วยไว้นะแอดวานครับ
คอมเซเว่นกลับมาใหม่นะทำไปเล่นไปช่วงก่อนหน้านี้เก็งกำไรว่า iPhone มาหุ้นจะขึ้นนะครับสุดท้ายกลับขึ้นมาใหม่นะก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ ครับกลับมาตั้งหลักหน่อยครับ
อย่างน้อยก็ไม่ทิ้งไก่ไว้ข้างหลังนะวันนี้
จริงครับ
ถ้าคุณอยากจะขายก็ขายได้อย่างน้อยกลับที่เดิมนะครับนะแล้วก็ตัวของสผครับนะก็วันนี้บวกมา50
ครับ
ตังค์ก็ 0.16 นะฮะแล้วก็ KTC มานะ75 ตังค์ 0.15 JMT มานะเนี่ยบาท25ครับ 0.15 นะ JMT ถือว่าผมดูช่วงหลังนี้จะ JMT จะดูดีกว่าในกลุ่มเขานะดูดีสุดในกลุ่มเลยนะครับเพราะช่วงหลังนะ
ใช่ครับ ครับ ดูค่อนข้างแข็งอยู่
นะครับนะส่วนตัวถ่วงก็มีเดลต้ามี
ครับ
CPX โอ้ CPX นี่ราคาย่อ
ลงมาหลายวันแล้วนะครับช่วงนี้
BDMX ย่อนะฮะ จริง BDMX นี่ก็ดูแปลกๆนะจริงราคาไม่เคยทำโลนี่เริ่มไหลนะแต่ที่ BH
ครับ อืมเมื่อก่อนไม่เคยหลุด27นะยืนได้
ใน BBS เองยังเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะแล้วแต่เพราะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอะนะครับนะยังดูทรงดูสวยกว่านะฮะ มี K-Bank แล้วมี OR ช่วงนี้ก็โอ้โหซึมหมดเลยนะหุ้นอะไรก็ตามถ้าบางตัวที่ถูกอิงนโยบายแล้วก็ถูกมองเชิงลบต้องระวังนิดนึงเราก็มองว่าอย่างเช่นผู้ปั๊มเนี่ยก็ต้องลองดูเหมือนกันเพราะว่าถ้ามาลดเรื่องของอะไรฮะตัวเบนซินลดเบนซินต่อคำถามลดจุดส่วนไหนลดส่วนค่าการตลาดหรือเปล่าแต่เขาก็โดนกระทบด้วยเหมือนกันนะครับนะอันนี้ราคาก็เลยลดย่อลงมาแต่แหมมันก็ลงมาก่อนนะเพราะจริงๆเราจะไม่รู้เลยว่าจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะแต่ราคาถอยมาก่อนแล้วนะครับนะอันนี้ก็ว่าไปนะครับนะ
ครับ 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 ครับ
ครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวขออัปเดตในส่วนของ มีการปรับเกณฑ์นะครับจำนวนขั้นต่ำสำหรับการซื้อขาย block trade Single Stock Futures นะครับเดี๋ยวขออัปเดตเพิ่มเติมคือการทำ block trade เนี่ยมันก็เหมือนกับ โบรกเกอร์จะเป็นคู่สัญญาให้กับทาง investor นะครับแล้วก็ แบบสำหรับการช่วยเสริมในเรื่องของสภาพคล่องนะครับนั้น ก็จะมีตัวที่มีขั้นต่ำถ้าเป็นตัวใหญ่หน่อยขั้นต่ำ นะครับก็จะเปิดบล็อกหนึ่งเนี่ยใช้แค่20สัญญานะครับแต่ถ้าไซส์กลางหน่อยก็100สัญญาหรือว่าไซส์เล็กเนี่ยก็จะเป็น500กับ 1,000 สัญญา นะครับพอราคามีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเลยต้องมีการปรับขั้นต่ำใหม่นะครับก็คือตัว JMT กับ PTGC เนี่ยเปลี่ยนจากขั้นต่ำ20สัญญาเนี่ยต้องเป็น100สัญญาแล้วนะครับแล้วก็ตัวของ ตัวหุ้น AP นะครับขั้นต่ำ block trade 500สัญญาเนี่ยปรับน้อยลงนะครับเหลือ100สัญญานะครับสำหรับ ทางนะครับเจ้าหน้าที่ IC ที่ฟังอยู่หรือว่าทาง นะครับทางส่วนลูกค้าที่ฟังอยู่เนี่ยก็ถ้ามีการทำ block trade เนี่ยก็ยังไง อย่าลืมตามด้วยนะครับเพราะมีการปรับเกณฑ์ใหม่สำหรับหุ้นบางตัวถ้าเราสนใจจะทำ block trade
อืม
นะครับแต่ว่า สำหรับทุกตัวนะติดตามได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับพอเข้าไปดู จำนวนซื้อขายขั้นต่ำของ block trade เราได้ในเว็บไซต์ของ Krungthai XSpring ได้เลย
อืม
ครับ นี่ก็ฝากไว้ครับ
ก็ดู ครับมาคราวนี้มา
ครับ
ต่อคำถามดีกว่าฮะ
ครับ
แหมที่เราพูดถึง CPF มีคนถาม CPF มาเลย
ครับ
นะ <laughs> คำถามแรกคือท็อปเลยฮะ ก็ยังมองเหมือนเดิมนะเรายังมองว่าเป็นตัวเด่นอยู่นะท็อปนะเพราะว่าพวกนี้ได้ค่าการกลั่นนะครับอย่างที่ก็บอกว่าบางจากก็บอกว่าค่าการกลั่นเทอมจากคิวนี้มาถือว่าดูดีขึ้น
ครับ ครับ
12 เหรียญก็กว่าแล้วนะครับนะค่าการกลั่นยังสูงอยู่นะเขาน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เรื่องของการเกณฑ์จากน้ำมันสต็อกน้ำมันด้วยนะครับนะน่าจะเป็นทรงเดียวกันนะผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับนะเพราะก็ลงกันเหมือนกันนะครับนะช่วงนี้ก็ท็อปเองก็เลยยืนดูแข็งๆอยู่เหมือนกันนะก็มองรับอยู่
ครับ
48.25 ต้านอยู่ 50 52 ฮะถือว่ายังถือรุ่นได้อยู่นะตัวท็อปนะแล้วก็ถัดมาคือฮาน่าครับ
ครับ
วันก่อนลงแรงนะฮะ
โอ้หลุด 60ลงมา
เช้านี้ก็พยายามจะสู้อยู่เหมือนกันนะฮะแต่ยังไม่กระเตื้องนะฮะแค่ประคองประคองอยู่นะครับนะยีรับอยู่แถวนี้แถวแว่งเนี่ย
เมื่อวาน ครับ
90.95.5 นะครับได้รับเขานะครับ
น่าจะเป็น50
59 59.5 59.5 นะครับนะถึง60
ครับ
บาทเนี่ย
ครับ
แนวต้านเขานะครับนะจะไปยืนก่อนแล้วค่อยเล่นดีกว่านะครับนะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็รอดูหน่อยนะครับเพราะว่าดูงี้ก็มีความเสี่ยงนะเพราะมันลงมาถึงได้ถึง55เลยนะเจ้าตัวของฮาน่านะครับรอดูนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เมกาครับ
ครับ มันทำฐานสูงขึ้นมานะฮะ sideway up อยู่
โอ้นี่ถือว่าแข็งอยู่นะ
ครับ
ลงแล้วขึ้นลงแล้วขึ้นนะอันนี้ถือว่าน่าสนใจตรงที่ว่าปรับลงแล้วกลับขึ้นมาใหม่แล้วขึ้นมาเล่นเร็วนะตอนนี้ถือว่าโอเคนะแต่ว่าในแง่ของคนเทรดส่วนใหญ่เขามองบวก
อืม
นะคือถ้าคนไม่เล่นจริงๆเขาปรับนี่เขาก็ออกแล้วนะฮะนี่ถือว่ายังเกาะกระแสกันอยู่นะสำหรับตัวของเมกานะฮะ
ทรงดี ครับ
มอง4-5 สลึงครับให้เดินไปก่อนเลยนะครับ ก็ดูว่าฝ่าไม่ฝ่านะครับรับอยู่ช่วงประมาณแถว40 44นะฮะ
ครับ
เถ้าแก่น้อยฮะ นักท่องเที่ยวจีนไม่ได้เป้าเท่าไหร่นะดูนะก็ติดตามดูนิดนึง
ครับ
อะไรเนี่ย 12.8
ครับ
นะ 12.8 แล้วก็ทีแถว12 บาทนะฮะ
ครับ
ตามมองนู่นเลย 13.5 มั้งฮะ
ครับ
13.5 นะครับ จับตัวของที่เถ้าแก่น้อยนะครับก็ดูจังหวะเหมือนกันนะผมว่าดูทรงเหมือนกับมันพยายามจะ rebound นะ
ครับทรงไม่ได้แย่
แต่ให้ ทรงไม่ได้แย่แต่แค่แบบนี้ผมเอาถ้าผมเอา SET ผมขึ้นมาผมมองขาย
ครับ
เล่นรอบชัวร์กว่านะฮะ IRPC ครับ นี่ผมพูดถึงโอ้โห
หลุดเลย
ตัวนี้ต่าง
ฟอร์มนี้สวนทางกับกลุ่มโรงกลั่นนะฮะ
ดูกลุ่มต่างกันเลยนะฮะ
ครับ เรามีโอกาสเห็นได้เห็น2 บาทอยู่เหมือนกันนะพอทำโลใหม่ในปีนี้
ใช่ ดูนี่น่าจะลงอยู่นะฮะ
ครับ
ก็มองไปนู่นเลย2 บาทหลักๆนะครับได้เป็นทรงนั้นนะตามองไว้2.20
ครับ
บาท ก็ถือว่ายังไม่ควรเข้านะฮะสำหรับ IRPC นะ
ครับ
คือไปรอแถว2 บาทดีกว่าถ้าถามผมนะ
ทรงยังดูไม่ดีเท่าไหร่ครับ
รอ2 บาทดีกว่าคือหุ้นลงทางเดียวเลยไม่มีเด้งไม่มีอะไรเลยนะ IRPC ครับเหมือนกับว่ามันแม้ว่าจะอยู่ในกลุ่มพวกโรงกลั่นด้วยเหมือนกันต่างๆด้วยกันแต่มันก็ตลาดไม่เล่นนะครับนะเขาเอาแค่ตัวท็อปบ้างแค่นั้นเองหลักๆมีท็อปมีบางจากอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ ครับ
SPRC ตัว
ครับ
ที่ตลาดเขาเล่นกันนะตัวอื่นก็เฉยๆไปนะครับนะส่วน BDMS ครับ
มันหลุดฐานตรง27เหมือนกันนะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่หลุดแล้วเนี่ยหลุดมาแล้วถ้าหลุดแล้วก็ไม่ต้องรีบนะ
ครับ
BDMS นะฮะ รอดูหน่อยนี้รับอยู่มา26กับ25นะครับนะ
ครับ
ยังไม่ต้องรีบเข้านะถ้าอะไรก็ตามถ้ามันหลุดเนี่ยรับลงมาแล้วก็ทรงยังไม่มีสัญญาณการฟื้นตัวนะคือจริงๆเราก็มองว่า BDMS เองเนี่ยน่าจะเป็น sideway แล้วก็น่าจะยืนอยู่ได้แล้วก็น่าจะมีโอกาสการ rebound นะแต่เอาจริงไม่มี
ครับ
นะซึ่งอย่างเดียวเลยนะแล้วตลาดเล่นตัวเดียวเล่นตัวนี้
ครับ
BS เนี่ยที่เขาเล่นกันนะฮะเนี่ย ตัวอื่นไม่ค่อยมานะฮะนะครับ
อืม
วันนี้เราเชียร์ BCH เองก็ส่งๆไม่ได้มีอะไรนะครับนะเอามาตาครับ นี่ถือว่ายังกลับขึ้นมาใหม่นะตกขึ้นตกลงแล้วกลับขึ้นมาใหม่นะต้านอยู่แถวนี้ฮะเนี่ยไฮนี่แหละเนี่ยแต่ต้านเขา26 สลึงใช่ไหมไม่ใช่26ให้26.75 นะครับ
ครับ
แล้วเด้งขึ้นไปต่อก็ขายข้างบนทำรอบ
อืม
นะครับรับใหญ่ๆอยู่พันแถว25 บาทนะฮะตัวอมตะ CPX ฮะ โอ้โหนี่ก็ผิดหวังนะ จริงๆเราบอกว่าลดค่าไฟแล้วเขาน่าจะมานะแต่ไม่แน่นะ
อืม ครับ
อาจจะมีตลบหลังก็ได้เพราะไงครับแต่ถ้าคุณกลับเล่นค่าไฟเนี่ยเขาก็น่าจะมานะฮะแล้วยิ่งอย่าลืมนะ CPX เองก็อยู่ในเกณฑ์ของต่างชาตินะที่อยู่ในเกณฑ์ MSCI ถูกไหม
ครับจริงครับ
แต่เผื่อว่าช่วงนี้เงินมันออก <laughs> ไม่ได้เข้า
อืม
ในต่างชาติไม่ได้เล่นฝั่งซื้อนะครับนะคุณมาเลยดูซึมเลยฮะช่วงนี้
ครับ ซึมกลับลงมา
ทีนี้มองแล้วอยู่33นะฮะ
ครับ
นะใต้อาจจะมองช่วงประมาณ35 บาทนะสตัวของ CPX ฮะ รอดูนิดนึงฮะ เนี่ยถ้าย่อไปต่อเนี่ยผมว่ามองน่าสนใจในการตั้งรับนะเพียงว่ารอจังหวะตรงไหนเท่านั้นเองนะครับเพราะลุ่มแห้งแล้วนะสำหรับ
ครับ
CPX
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวไว้ฮะ ถามว่าไว้กำลังจะเอาไว้ดีหรือเอาตัวลูกดีนะฮะ ก็จะมีตัวลูกเข้าตลาด ดูตัวแม่ทรงไม่ค่อยสวย
โอ้ครับแนวรับก็น่าจะ8ตรงแถวๆ8 บาทนี่นะครับ
ทรงไม่ค่อยสวย
ต้าน 8.5 นะครับ
ดูถ้าไม่อยู่นี่มอง7 บาท
น่าจะพักตัวอยู่ครับ
7.50 บาทเลยนะ คือถ้าถามว่าเอาตัวแม่ตัวลูกเองเราตอบไม่ได้เพราะเหตุผลก็คือ
ครับ
ไอ้ตัวลูกเนี่ยเราต้องมาดูเงื่อนไขต่างๆเช่นวันที่เข้าราคาเท่าไหร่นะครับนะ
ครับ
แล้วก็สัดส่วนอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ยจะต้องรอดูชัดเจนแล้วก็ที่มันคือปกติหุ้น IPO เนี่ยถ้ากระแสมันดีนะ
ครับ
มันก็จะมีของการเบี่ยงอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมันนะครับนะเพียงถามว่าคุณจะได้ IPO ด้วยหรือเปล่าวิธีการจำหน่ายแบบไหน
ครับ
เช่นคุณต้องซื้อตัวแม่ไหมหรือว่าไปรอซื้อพร้อมกัน IPO นะครับคือกระจายทั่วไปอย่างเงี้ยมีเงื่อนไขมันเยอะแยะเลยนะครับนะนั้นเราไม่ทราบ
ครับ
detail ก็คงตอบยากแต่ผมบอกว่าช่วงหลัง IPO ที่เข้ามาก็ยังโอเคอยู่หลายตัวนะ แล้วก็ CPF ครับ โอ้โหนี่ไม่มานะ 20.5.8 เส้น
20.8 แนวรับนะครับ
ห้ามต่ำกว่าถ้าต่ำกว่านี้คือจบนะมีโอกาสไหลลงมาใหม่นะถ้า CPF ผมเห็นลงไม่ค่อยสวยนะขึ้นมานี่3วันนี้โดนมา3มาแท่งเลยนะ
ครับ
ต้านอยู่ 21.5 นะ CPF ดูนิดนึงฮะดู 21.8 ดูตรงเส้นสีแดงเนี่ยฮะ
ครับ
ถ้ายืนอยู่ยังโอเคอยู่ถ้ายืนไม่อยู่ถอยดูก่อนนะครับจะมีโอกาสพักตัวต่อนะครับ แล้วก็อะไรฮะติดล้อฮะ ติดล้อนี่ก็มอง21 บาท
ช่วงนี้ก็ซึมๆนะครับ
ที่ถ้าผมว่าน่าจะวิ่งแต่ไม่วิ่งนะ21กับ20 บาทสองที่เลยนะรับเขาฮะ
ครับ
ซื้อตามในรับเอาติดล้อฮะผมยังมองว่าน่าจะมีโอกาสลุ้นเล่น rebound อยู่นะฮะ
ครับตอนแรกก็ 21.8
นะฮะ
นะครับ
เรียกว่าต่อราคาซื้อช่วงนี้ไม่ต้องรีบนะฮะนะครับ
ครับ
ลงมาใต้ target ได้เราก็เอาทยอยรับไปแต่ถ้าเกิดยังไม่ถึง target ก็ไม่ต้องรีบเข้าเหมือนกันเพราะมุมกับการคือคุณซื้อแล้วไม่หมายว่าคุณจะวิ่งขึ้นตัวนะครับนะ
ครับ
ถ้ายังไม่ไปไหนเราก็รอข้างล่างไม่เสียหายอะไรนะครับนะ
จริงครับแล้วก็ BH นะครับ
มันถามมูยา
บำรุงราษฎร์ ผมว่าก็ค่อนข้างแข็งอยู่นะครับ
ก็ มันแข็งอยู่
ครับแนวรับโลนี้เลยก็252นะครับแนวต้าน267นั่นเป็นไฮเดิมแต่ผมว่า ทรงก็เหมือนเป็น sideway แล้วรอขึ้น นะครับ
น่าจะอย่างนั้นนะ
ก็เรียกว่าทรงอยู่ยังดูดีอยู่นะครับ
ดู SCB
SCB นี่ตั้งแต่ X มานี่ก็ยังซึมอยู่นะ
ลงซึมมาเลยฮะช่วงนี้อาการไม่ค่อยสู้ดีนักนะฮะ
ครับ
หลุดในรับมาเรื่อยๆฮะ SCB ครับช่วงนี้มองนู่นเลยฮะช่วงนี้มองรับอยู่ประมาณ108นะฮะ
ครับ
แล้วก็ต้านอยู่112ตัว SCB ฮะ
ครับ
ดูไม่ค่อยสวยนะฮะ
ครับแล้วก็ Advance นะฮะ
เอ็ดวานก็ยังลุ้นได้อยู่เอ็ดวานนะฮะ ส่งหุ้นไปเรื่อยๆไม่หวือหวา ถ้าคุณเล่นก็คือเรียกเพศสวช่วงนี้นะฮะ
ครับช่วงนี้ก็กลับมาแข็งหน่อยครับ
ก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาวันละบาท2บาทนะฮะไม่ได้แบบพุ่งปุ๊บปาอะไรขึ้นไปนะครับชุดนี้มองแนวต้านอยู่225ครับรับอยู่220บาทถ้าตัวเอ็ดวานครับอันนี้มองถือนะยังมองถือนะครับ
ครับ ได้ยังพอไปได้ตัวท็อปเมื่อกี้ไปแล้วนะครับครับ
นะฮะ ท็อปไปแล้วฮะ อาม่านะฮะ
อาม่า
อาม่าก็ยิงเราก็เชียร์นะแต่ไม่ค่อยมาเท่าไหร่
ครับแต่วันนี้ยังบวกได้นะครับวันนี้ยังบวก
นะฮะ วันนี้ rebound หน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะนะครับรับตัวนี้มองอยู่450ต่ำกว่า 450นี่คือมองขายนะฮะใต้มองอยู่478นะฮะก็ลุ้น
ครับ ครับ ครับ
rebound อาจจะ
ยังลุ้นเด้งต่อได้นะทรงยังไม่แย่ครับ
เล่นต่อได้แต่เด้งขึ้นมาถ้าเกิด ถ้าเด้งขึ้นมาแล้ว volume เป็นแบบนี้นะผมเล่นล็อกกำไรเลย
ครับ
นะเพราะถือว่า volume น้อยในสักตัวอาม่านะครับนะ
ครับ
ครับมีคำถามไม่มีนะฮะ
ครับ
ไม่มีฮะเราอย่าลืมฮะ วันที่ 1ตุลาคมวันอาทิตย์นะช่วงเที่ยงครึ่งไปถึงบ่าย
ครับ
4 โมงได้นะฮะ
ครับ
ก็ไปรับฟังกันฮะเรื่องของตลาดในรอบ Q4 ที่ตลาดหลักทรัพย์ อาคารสังเวียนชั้น 7ห้องสังเวียน
ใช่ครับ ครับ
ชั้น 7นะที่ตลาดหลักทรัพย์รัชดานะฮะนะครับเจอกันทุกวันอาทิตย์นะใครว่างก็เชิญนะฮะเราสองคนลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ